จะนั่งรถรางไป Skansen เต็มทุกคน เดินไป น่าจะถึงเร็วกว่า ข้างหลังเราเป็น เกิดนารุนนะทุกคน การเดินทางมาเกาะยูโกเด้นนะถ้าง่ายสุดเลยนะ แล้วชัวร์สุดก็คือนั่งเรือมาจากสลุดเส้น เพราะว่านั่ง tram มานี่คือ มีโอกาสที่ไม่ได้ขึ้นเยอะมาก เพราะว่าคนเยอะมาก เนี่ย ข้างหน้านี่คือ Skansen แล้ว นี่นะคะเข้า Skansen นะทุกคน วันนี้ เด็กเต็มเลย Ready? Tack så mycket. Ja, tack. Tack så mycket. ไปทุกคนซื้อตั๋ว รายปีแล้วเรียบร้อย เราเป็น student ก็ได้รับ ส่วนลดด้วยนะ แล้วคือไงชู้อ่ะสามคนพ่อแม่ลูก ทำไมมันเยอะแยะจังวะ โอ้ยตู้ปลาตัวใหญ่มากเลย
Kolla mamma, den stora där.
Den vita?
Ja.
Du har favorit เหรอ
Ja.
Ja.
Så tack så mycket.
Tack.
นี่ทุกคน Midsommar นะคะเสา Midsommar เมโพ จ้า แล้วหน้าเราไม่ได้เอาเสื่อมาเนาะ
เออพี่ตอนแรกว่าพี่จะเอามา
แต่ถ้า summer จริงๆห่านมันจะเยอะมากเลยตรงนี้มีแต่ขี้ห่านนี่ไง
เออก็ไปนั่งตรงนู้นที่เขามีเขามีเต้นรำตรงนู้น
มาโซนของกินกันบ้างนะคะ อากาศดีอย่างนี้ อ่ะกินก่อนนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันคืออะไรนะเรียว
Swedish flatbread or something.
Swedish flatbread มีชีส และอันนี้เราใส่เป็นเนื้อเรียวใส่เป็นไก่ อันนี้คือ the best ใช่ไหม
ไก่อร่อยกว่า
ไก่อร่อยกว่าเหรอ
โหบอกเลย
Nej.
มันมีเหมือนมันฝรั่งข้างในเนาะ
Strunt, strunta i det då.
อืมก็กว่าชัวร์
Mina pinne.
Du tappar den hela tiden va?
มูสมีลูก
Jättestor. Den kommer vara med en fisk, en fisk.
สวยเนาะไม่เหมือนอยู่ในสต็อกโฮล์มเลยเนาะ
Där ute i havet. Där ute i havet.
สวยเนาะลูกเนาะ